โอ้โห ในนี้ดูสวยจังเลยอ๋อแย่แล้วสิ สวัสดี เจ้าหัวขโมย แช็คพ่อกับแม่จะไปเที่ยวกันนะ ลูกจะต้องไปอยู่กับคุณย่า ต้องไปหาคุณย่าเหรอฮะ ไม่เอา ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายฮะ สงสัยเขาจะไม่สบายนะคุณ ผมจะต้องอยู่บ้านแล้วล่ะฮะพ่อแม่ ก็ได้ งั้นอยู่บ้านคนเดียวก็แล้วกัน อีกแค่อาทิตย์เดียวพ่อก็กลับมาแล้ว เที่ยวให้สนุกกันนะฮะพ่อ ในที่สุดก็เป็นอิสระสักที แต่ว่าก่อนอื่น พวกเราจะต้องหาทางแก้แค้นเพื่อนเก่า โดนดีแน่ๆคราวนี้ ทรงผมเท่ๆ แล้วก็น้ำหอมของพ่อ อยากจะลองใช้มาตั้งเนิ่นนานแล้วล่ะ เสื้อตัวนี้จะต้องเอาลงเครื่องซักผ้า ฉันมีกลิ่นเหมือนผู้ใหญ่แล้วล่ะ <laughs> แอบลองใช้ที่แว็กขนดีกว่า ทำไมคนอื่นชอบกลัวกันนะ ว้ายแก้มของฉัน คงจะเป็นเพราะน้ำหอมสินะ ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วล่ะ พ่อฮะ แม่ฮะ ช่วยกลับมาเร็วๆหน่อยเหอะ ผมคิดถึงแล้วอ่ะ คุณย่ามาทำอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย พวกเรามาถึงกันแล้ว ประตูนี่แหละ อ้าว มันล็อกอยู่นี่นะ แค่นี้หยุดพวกเราไม่ได้หรอก อะ นึกออกละ ฉันมีกุญแจเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย ต้องมีดอกนึงแหละที่ใช้ได้แน่นอน ทำไมถึงได้นานจัง โอ้ประตูเปิดออกแล้ว เมื่อกี้แกมองไม่เห็นต้นไม้หรือยังไงกันฮึเจ้าหน้าโง่ ค้นหาให้ทั่ว แถวนี้จะต้องมีอะไรสักอย่างที่กินได้แน่ๆแต่พวกหัวขโมยยังไม่ได้ทันตั้งตัว เลยด้านพาท่ามองไม่เห็นสายเตือนภัย อีกแค่นิดเดียว กับดักได้ผลแฮะ ฉันจะได้เจอซานตาคลอสสักที ซานตาคลอสขโมย หลบใต้เตียงดีกว่า แม่บอกให้ทำความสะอาดตั้งหลายรอบแล้ว มีแต่ขยะเพียบเลย ไม้เบสบอลเหรอ อาจจะมีประโยชน์ก็ได้ โอริโอยักษ์อย่างนั้นเหรอ เก็บเอาไว้สำหรับซานตาคลอสก็แล้วกัน เฮ้ หัวกะโหลก โอ้โห กำลังตามหาอยู่พอดีเลย ก็ไม่ได้ฝุ่นเยอะอะไรขนาดนั้นนี่ เขาไปหลบได้แล้ว พวกโจรหน้าโง่คงจะค้นกันทั่วทั้งบ้านแล้ว เอาเงินไปให้หมด แล็ปท็อปของฉันด้วย แล้วก็รูปของคุณย่าอีก ไม่มีวัน ฉันวางไม้เบสบอลไว้ที่ไหนนะเอ๊ะ โอ้ขนมคงจะเอามาใช้ได้แหละ ฉันจะโรยพื้นให้เต็มไปด้วยขนมเลย และพอพวกหัวขโมยไปที่ห้องครัวแล้วก็ พวกเขาจะได้ลื่นแล้วก็ล้มไปกองอ่องยอกอยู่กับพื้น จากนั้นฉันก็จะมัดตัวพวกเขา แผนการยอดเยี่ยมไปเลย รสแอปเปิล ฉันจะเตรียมแผนอื่นเอาไว้ด้วย ฉันจะเอาทุกๆอย่างที่ดูแวววาววิบวับติดไปด้วย ไปเลยจ้าเจ้าหนูแฮมสเตอร์ มันจักจี้ หยุดนะ จะต้องดูแจ๋วบน TikTok แน่นอน ดีมากเลยจ้า เจ้าหนูน้อย ทำได้เยี่ยมเลย โอ้โห มีคนมากดไลค์ด้วย ทิ้งเจ้านี่ไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ผักเหรอ ไม่เห็นจะเปิดได้เลย ประตูมันติดหรือยังไง ทิน เอาพรมผืนโปรดของแม่ไปเก็บก่อนแล้วกัน อันนี้มันน่าจะใช้ได้ หนีฉันไม่พ้นหรอกเจ้าเด็กน้อย แกต่างหากล่ะที่จะไม่มีที่ให้หนีแล้ว <laughs> ปรับปรุงพรมนิดหน่อย อะไรกันเนี่ย เธอคิดจะทำอะไรกัน เดี๋ยวเธอก็รู้เองแหละ ฉันกำลังต้องการจะลองใช้ปืนเล่มใหม่ของฉันอยู่พอดีเลย มาช่วยกันยิงด้วย โอ้ยขอบคุณ ได้เวลาออกโรงกันแล้ว เอาชิ้นส่วนเลโก้นี้ไปเทบนพรมดีกว่า จะต้องหยุดพวกหัวขโมยได้แน่นอน อะไรกันเนี่ย จิ๊กซอว์หรอกเหรอ ฉันจะต้องหาตัวแกให้เจอ เจ้าเด็กตัวแสบ โอ้โห จิ๊กซอว์นี่นะ ฉันชอบต่อจิ๊กซอว์ ทิน นายนั่งพักอยู่หรือว่ายังไง เจ้างี่เง่าเอ้ย จิ๊กซอว์มันสำคัญมากกว่าการแก้แค้นหรือว่ายังไง ไปได้แล้ว กาวตราช้างกับฝาส้วมนี่แหละหมอเมงเข้ากันได้ดีที่สุด วางคุกกี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย แล้วก็แน่นอนว่าจะต้องมีนม กินให้อร่อยนะ โอ้โหคุกกี้ แอบกินสักอันตอนที่เบ็ตตี้ไม่เห็นดีกว่า ฮ่อกินได้แค่นี้แหละ อุ๊ยนมนี่นา เยี่ยมไปเลย นายมากินอยู่ตรงนี้เองเหรอเนี่ย เลิกขี้เกียจสักที ไปได้แล้ว ฉันไหม้หมดแล้ว ไฟไหม้ ไฟไหม้ นั่นน้ำ ฉันออกไม่ได้ เจ้าเด็กนั่นมันเล่นบ้าบออีกแล้วหาอะไรที่มันมีความคิดสร้างสรรค์กว่านี้ไม่ได้หรือยังไง จะต้องคอยระมัดระวังให้มากกว่านี้แล้วล่ะ โอ้โอยฟันของฉัน ฟันของเธออย่างนั้นเหรอเยี่ยมเอาไปซ่อนใต้หมอนก็แล้วกัน ขอบคุณนะนางฟ้าฟัน นี่คือวิถีคนรวยในการใช้ชีวิตเอาเอสเปรสโซ่มาให้ฉันสิ แต่จะว่าไปแล็ปท็อปนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะและฉันก็ยังมีถุงด้วย เอาไปเลยดีกว่า แล้วก็อันนี้ด้วย แถมยังมีตู้เซฟอีก ทุกๆอย่างเป็นของฉัน แต่ก็อย่าเพิ่งดีใจกันไป ฉันเป็นขโมยที่เก่งที่สุดในโลก อะไรกันเนี่ยถุงมีรูเริ่มเทิมอย่างนั้นหรือ ทากาวให้เต็มพื้นไปเลยดีกว่าหัวขโมยพวกนี้จะต้องสนุกสนานแน่นอน อะไรกันเนี่ยเอาโอ๊ยฉันขยับไม่ได้โอ้ no no เอาอ้าวสวัสดีเอานี่ไปกินซะเอาโอ๊ยเจ้าเด็กโง่ครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้แกหนีไปได้แน่ อุ๊ยห้องทำงานนี่นามันจะต้องมีเงินซ่อนอยู่ในนี้แน่นอนไม่มีอะไรอยู่ในตู้เซฟแฮะเปิดดูตามหนังสือก็แล้วกันจ๊ะเอ เงินอยู่นี่ไง ฉันจะเอาไปให้หมดเลย นี่มันอะไรกันเนี่ยหนังสือขายดีเหรอ ลองเปิดดูก็แล้วกัน โอ้โห ผัดพริกสุดติ่งเลยจริงๆว่าไงพวกเขาเจออาวุธกันหรือยังยังเลยยังเลย จะบอกอะไรให้นะฆาตกรคือพระที่มีมือข้างเดียว คิดไม่ถึงเลยจริงๆน้อยแน่ ทากาวเติมบนเงินปลอมนี้หน่อยดีกว่า ไม่มีใครอยู่ที่นี่สินะเยี่ยมเลยหิวอยู่พอดี โอ้โหพิซซ่าแหละอยู่ในนี้มานานขนาดไหนกันแล้วเนี่ยโอ้โห เงินฉันรวยแล้วอะไรกันเนี่ย แล้วถ้าทำแบบนี้ล่ะไม่ งั้นแบบนี้ล่ะ หนักเกินไปก็ได้ เจ้ามีดเอ๋ยช่วยข้าที เย้ ใช้ได้จริงๆด้วย มีดมักจะมีประโยชน์อยู่เสมอ ฉันเป็นเศรษฐีแล้ว เดี๋ยวก่อน นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันโดนหลอกอีกแล้วเหรอ ต้องจับตัวให้ได้ ไล่ตามพวกหัวขโมยนี่มันเหนื่อยจัง มีอะไรให้ดูนะ ทีวีโชว์เกี่ยวกับตำรวจเหรอ ตำรวจมา รีบหนีกันแล้ว เดี๋ยวก่อน ฉันสังหรณ์ใจอะไรบางอย่าง รีบตามฉันมาเร็ว จับตัวได้แล้วเจ้าเด็กน้อย ว้าว ปล่อยมือจากหลานฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ระเบิดพาย โดนทีเดียวแกตายแน่ หนีเร็ว bye bye จะพวกขี้แพ้ อ้าวว่าไงจ๊ะหลานรัก คุณย่าฮะ ผมดีใจจังเลยที่คุณย่ามาเยี่ยมฮะ เอานี่จ้าหลานเอ้ย กินซะสิ ครั้งหน้าพวกเราจะจับมันให้ได้ คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่า ถ้าชอบก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะว่า คุณรู้วิธีป้องกันขโมยยังไงบ้างเหรอ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอสุดเฮฮาตอนใหม่ๆจากช่องทุงทุง